พฤติกรรมการคุมอาหารแบบนี้ถ้าเรามีเราไม่มีทางเห็นหุ่นดีแน่เลยนะครับโอเคไหมคือผมอยากจะบอกแบบนี้ครับว่าหลายคนมากที่อาจจะมีความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องการคุมอาหารแบบผิดๆนะครับเพราะผมเองก็เคยเป็นเหมือนกันในอดีตนะผมก็เลยรวบรวมปัญหานี้มาเป็นคลิปพิเศษให้ในคลิปนี้เลยนะครับอย่างปัญหายอดฮิตอันดับแรกที่ผมมักจะเจอเลยนะครับก็คือการนับแคลอรี่บางคนนับแคลอรี่แบบโอ้โหแบบมีความเครียดมีความซีเรียสกับมันมากเลยแต่ผมไม่ได้บอกว่าการนับแคลอรี่ไม่ดีนะแต่สิ่งที่เขามักจะหลงลืมไปอ่ะก็คือสารอาหารที่ครบห้าหมู่ที่เราจำเป็นที่จะต้องรับให้ถึงด้วยถ้าเกิดว่าคุณคุมแคลอรี่อย่างดีแต่สารอาหารดีๆคุณได้ไม่ถึงเลยอ่ะโปรตีนคุณก็กินไม่ถึงวิตามินและธาตุก็แทบไม่มีแป้งและไขมันบางทีก็ยังเกินหรือบางทีก็ไม่ถึงอีกอะไรอย่างเงี้ยครับคุณไม่มีทางเห็นหุ่นดีแน่นอนโอเคไหมครับกับปัญหาที่สองเลยครับคือบางคนงดแป้งบางคนกลัวแป้งมากบางคนโอ้โหขยาดแป้งไปเลยคือมีความคิดเข้าใจแล้วว่าการกินแป้งมันอ้วนมันก็เลยทำให้เขาไม่กล้ากินซึ่งไม่ใช่ ถ้าเรากินแป้งหรือว่าเรารับพลังงานในเกณฑ์ที่พอดีกับความต้องการของร่างกายคุณไม่มีทางอ้วนแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณให้พลังงานที่น้อยกว่าที่ร่างกายเราใช้บ่อยๆโอ้โหผมบอกเลยครับว่าร่างกายเรายิ่งเก็บนะอันนี้แล้วเผลอๆระบบเผาผลาญเรายิ่งพังด้วยโอเคไหมครับกับปัญหาที่สามเลยครับก็คือหลายคนกินโปรตีนไม่ถึงอันนี้เป็นพฤติกรรมที่ผมเจอเยอะมากเลยนะครับอ่ะผมยกตัวอย่างจากนักเรียนในคอร์สออนไลน์ผมนี่แหละจากที่ผม survey นะสมมติจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมตีเป็นเปอร์เซ็นต์ว่าประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกินโปรตีนไม่ถึงเลยและเขาเหล่านั้นกลับไม่รู้ตัวด้วยว่าเขากินไม่ถึง <laughs> ซึ่งตรงนี้เราอาจจะต้องไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมหน่อยนะครับว่าเฮ้ยวันวันหนึ่งเรากินอะไรบ้างและอะไรที่เป็นแหล่งโปรตีนแล้วเรากินน้อยไปหรือเปล่าถ้าเกิดว่าเรากินน้อยไปสิ่งนี้เราอาจจะต้องเพิ่มที่สำคัญอันนี้ผมแถมให้อีกอย่างนะครับว่าหลายคนก็อาจจะ เขาเรียกว่าลืมมันไปก็คือวิตามินแร่ธาตุจากพวกผักและผลไม้ที่มีกากใยอาหารที่ดีมีประโยชน์เราก็ควรที่จะกินเพิ่มเข้าไปหน่อยนะครับเพราะบางคนก็กินน้อยมากเหลือเกินถ้าเกิดว่าคุณกินดีครบทั้งห้าหมู่สารอาหารถึงแคลอรี่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีแบบนี้โอ้โหคุณถึงเห็นหุ่นดีได้แบบแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์และที่สำคัญสารอาหารที่ดีเหล่านี้เอาไปเป็นวัตถุดิบใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดด้วยนะครับนั่นก็คือเอาไปออกกำลังกายทำ weight training ควบคู่กับการทำ cardio นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอเท่านี้หุ่นเป๊ะหุ่นปังคุณก็ปั้นได้แน่นอนลองเอาไปปรับใช้กันดูได้เลยนะครับ